โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง50ปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
เด็กใหม่เหรอ นี่แหละนี่แหละอย่างนี้แหละ ให้เขาตกใจทำไมเล่า
มันต่อเนื่องมาจากคนที่แล้วนะครับ well แล้วก็ come รวมเป็น welcome นะครับก็คือยินดีต้อนรับนั่นเอง
ผมเขียนว่าปีนี้น้องม.1 เพิ่งมาใหม่ ยังไม่รู้อะไรมากมายนัก หากทำผิดไปสัก 1-2 ครั้ง จะรับฟังคำติจากพี่ๆครับ ผมรักพี่ๆครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรรัตน์บุญมานัทนะคะ ชื่อเล่นชื่อนิกค่ะ หนูเขียนว่ารุ่นพี่ที่เคารพน้องชื่อนิกนะคะ น้องม.1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม อ้าวพูดไม่ออก
ตบมือให้น้องปีหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเชิญกลับเข้าที่ได้เลยครับเราม.1 กราบนิมนต์หลวงปู่บน
เมื่
เวทีเลยนะครับ
อหลวงปู่นั่งข้างบนเสร็จแล้วนะคะลูกๆนะคะนักเรียนก็จะร่วมกันร้องเพลง บุญตาม
นั่งด้านข้างว่าเพราะว่านักเรียนหันหน้าทางนี้ใช่ไหม
มันก็เห็นแต่ข้างหลังดิ นั่งนี้แล้วได้เห็นหน้าหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวพวกเราเตรียมกราบครับ
ไม่งั้นก็เห็นแต่งอนตอที เห็นแต่งอนตอแล้วร้องยังไงเอางอนตอร้องเหรอ อ้าวสาธุ
1 2 3
ไม่ขึ้นไม่ถึง
นิมนต์พ่อครูเลยครับ
วันนี้เป็นวันเปิดเทอมของเด็ก
วันเปิดเทอมนะครับต้อนรับเด็กๆจากการปิดเทอม2 เดือนด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เราก็ทำกิจกรรมนี้เพื่อต้อนรับเด็กๆที่กลับมาสู่ราชธานีอโศกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ้าวก็เข้ามาก็ดีแล้ว นะ ถึงเวลาเรียน เราก็จะได้เข้ามาเรียนแล้ว ผู้ที่ได้เข้ามาที่นี่ ได้เข้ามาที่นี่ทุกคนนะ เป็นคนโชคดี นะ เป็นคนที่มีโอกาส อันคนนอกๆเขาเยอะแยะ เขาจะไม่มี บารมี หรือไม่มีไหวพริบ ที่จะรู้จักที่นี่ รู้จักชาวอโศก รู้ว่า ควรจะเข้ามาอยู่กับหมู่ชาวอโศก ได้ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนตนเอง โดยเฉพาะในวัยการศึกษาตามระบบ เราก็ได้มาเรียนรู้ การศึกษาตามระบบ ซึ่งชาวโศกเราเนี่ย การศึกษาของเราจะไม่เหมือนข้างนอกก็เลยเพราะในระบบก็ตาม ของเราจะเรียนรู้ทั้งในระบบไปพร้อมกันกับ ที่เราจะอยู่ผสมผสานกันกับ ทุกคน ไม่ปลีกแยก ไม่เอาเราเข้าเป็นในกล่อง เป็นนักเรียนก็จะต้องเรียนในกล่อง กลับบ้านก็ไปรู้แต่จากคนที่ในบ้านไม่ใช่ ของเราไม่ใช่ไงของเรารู้กันมีประสานผสมกัน รู้จักกันทั่วทั้งหมู่บ้านทั้งสังคมที่เราอยู่ เป็นสามัญเป็นเหมือน ทุกๆคน ได้เรียนได้รู้ได้ร่วมกันศึกษาฝึกฝน เรียนหนังสือหนังหาก็ได้เรียน เรียนรู้ความเป็นสังคมก็ได้เรียน เรียนรู้คุณธรรม ธรรมะต่างๆก็ได้เรียนเพราะการที่มาได้เรียนที่นี่ จึงเป็นการเรียนรู้ ของมนุษย์ ที่ครบบริบูรณ์ได้การศึกษาทุกอย่าง ข้างนอกเขาการศึกษามันได้ศึกษาแต่ตัวหนังสือ ได้ศึกษาแต่ความรู้จากตำรา เช้าขึ้นมาก็เข้าห้องเรียนมีเวลาพักก็ออกมาพักกินข้าว พักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้าน ห้องใครห้องมันชั้นใครชั้นมัน เรียนอยู่ทั้งนั้น4 ปี 6 ปีแม้แต่ที่สุด เรียนอุดมศึกษาอีก4 ปี ก็เรียนอยู่อย่างนั้นอยู่ในกล่องรู้แต่หมู่ตัวเองเป็นเวลา นั่นแต่ละวันแต่ละวัน วันกลางวัน12 ชั่วโมงอยู่บ้านบ้าง กี่ชั่วโมง มาอยู่กับ ทางโรงเรียนหรืออยู่ที่สถานศึกษาเนี่ย ตั้งแต่8 โมงเช้า 9 โมงเช้า จนกระทั่งถึง4 โมงเย็นหรือว่า3 โมงเย็น 4 โมงเย็น นั่นก็มีเวลาอยู่กับแต่ในหมู่ในกล่อง นอกนั้นก็ใช้เวลาเดินทาง กลับไปอยู่บ้าน จึงเป็นการปลีกแยกเป็นการไม่ได้เป็นสังคมที่สมบูรณ์ที่ได้ รู้ทุก อิริยาบถรู้จักผัสสะต่างๆทั้งหมด มันขาดความเป็น ธรรมชาติขาดความเป็นธรรมดาของความเป็นคนอยู่ในสังคมหมู่กลุ่ม แต่ของเรานี่ไม่ขาดเลย อยู่กันอย่างบ้านบวร บ้านวัดโรงเรียน ศึกษาไปด้วยหนังสือเราก็ไม่ได้ขาดแคลนการเรียนตำราตำเรอก็ได้เรียน สังคมได้เรียนธรรมะได้เรียนด้วย นี่คือการศึกษาของสมาสิกขา เพราะฉะนั้นคนที่มาได้มาที่นี่ จึงเป็นคนมีบารมี มีบารมี มีโชคดีมาก ให้ตั้งใจศึกษากัน เอาใจใส่เพราะเราเป็นคนมีโชคมีบารมีจริงๆไม่ได้พูดเล่น ตั้งใจศึกษาดีๆให้ได้ ทุกอย่างที่ควรจะได้ดังที่หลวงปู่พูดไปแล้วให้ได้ครบครันเลย อ้าวดี ยินดีด้วยทุกคนที่ได้มาศึกษาที่นี่น่าเจริญธรรมทุกคน อ้าวสาธุ
นี้เราก็จะเป็นการเปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วเราก็เข้าสู่การเรียนการสอนตามปกติในวันพรุ่งนี้นะครับ
แถวมาไงเนี่ย แถวมานะ
โอ้โหมากับเขาด้วย
มาเรียนที่นี่ด้วยเหรอ
คุณรุ้งคำฟ้า
ด้วยเหรอให้เขาเรียนที่นี่เหรอ
เนี่ยคนนี้ค่ะคนนี้ทำให้นักร้องมีสมาธิมาก กราบกันหมดแล้วนะกราบยังโอ้โหนั่งสมาธินั่งสมาธิ
นอนสมาธิแล้วนั่นน่ะ นี่
อ้าวอ่ะหลวงปู่เข้าแล้ว อ้าว
มันเป็นผักมันพังหรือเปล่า
ทำไมจะพังล่ะ
กดแรงไปมั้งพังเลย กินเด้ง
ต้องเป็ด
กินเด้งๆหมดหรือยัง
เบรกแล้ว
นั่นเจ้าเขาหอมมาเข้าพวก
โอ้เล่นไม่เป็น มันแหย่กันออกมาเลย
หมากพร้าว
มันแหย่กันเลย
หมากพร้าว สองทลาย
ห้ามแตะต้องนะ
ห้ามหมากต้อง หมากต้องเขาให้ต้องต่างหากเรา ต้องเขามาต้องเขาชวนต้อง หมากต้อง
อันนี้จะแตะละกรรม
โอ้ยนี่แตะไม่ได้
รู้ถ้าแตะแล้วจะต้องตายฮะ ต้องตาย
คนทำคือต้องตาย
นี่แตะเขาแล้วนี่โอ้โหระกำเลย ระกำดวงใจกับอะไรนอบาปเลย ม่านไม้ไผ่เหรอ ม่านทองคำ ปิดม่านทองคำ โอ้ที่นี่ทำไมไม่เปิดตะวงทีวีเลยนะ
ประหยัดไฟ
ทำไมเบื่อแล้วเหรอ
เขาประหยัดไฟครับ
เบื่อข่าวคราวแล้วเหรอโอ้โหที่วงทีวีปิดไม่ เปิดเลยเหรอ
ประหยัด
โอ้อยู่กันยังไงอ่ะ
โอ้เส้น
โอ้ยเส้นใหญ่ไปนี่ยังไม่ได้ผ่าเลยเนี่ย โอ้เส้นบักใหญ่เลยเนี่ยบอดี้ยังไม่ได้ผ่าเลยเนี่ย โอ้เส้นเนี่ยเบิ่มเลย พวกเราก็สนุกกับความอุดมสมบูรณ์นี่แหละ โอ้ยสบาย เขาไม่รู้จักจุดสำคัญของชีวิตเนาะ มันก็มีแค่นี้จุดสำคัญของชีวิตโอ้โห สบายสบาย โอ้โห ปลาเข้มปลอม ปลาดุก โอ้ยทำไมมัน ฝาโตจังเลยเว้ย
อันนี้มันสตอ
สตอดิ
ใหญ่
เนี่ยโอ้ฝาโตลูกเม็ด
ต่อมาจากใต้เขาส่งมาให้ค่ะ
โอ้โหลูก
สตอแท้ครับสตอแท้ไม่ปลอมไม่ปลอมแน่นอน
ผักลูกเอ้ยเม็ดโตดีจัง โอ้โห นี่เห็ดเนี่ย โอ้ยเหลือกิน
เฮ็ดเองบอกเฮ็ด
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าขยันครับ
เห็ดฟาง
เฮ็ดเอง
เห็ดฟาง
เฟืองครับ
เห็ดเฟือง โอ้โหมีหลายสีเว้ย
ตัวเหลืองตัวเหลือง
ทอง
ตัวเหลืองตัวเหลือง
โอ้โห
ไม่ทำมันโถอ่ะ
มันโถ
ทำหมันตูค่ะทำซาลาเปา
ซาลาเปามันโถไอ้นี่ทำไมมันหัวขลอกแฉลโอ้ยทำไมมันจุปุดจุปิดอ่ะ ฮะ
มันเศษนะฮะ
โอ้ยอะไรล่ะเนี่ย
มัน5 นาทีครับ มันในสับปะหลัง5 นาที
โอ้โหกินจริงๆเลย จะกินยังไงกันบาดกันไหวเนี่ย
มันผักหล่น
น้ำกะทิ
น้ำกะทิกำลังเอาไปใส่กระทะ
แล้วก็ต้มไม่สุกครับ
น้ำกะทิกำลังเอาไปใส่กระทะ
ต้มไม่สุก
มันละลาย
โอ้เอา
บางการบอกว่ากระทะแค่นี้ไม่พอมือ
นี่ของดีอยู่ที่
ไม่พอมือ โอ้โห
น้ำก๋วยเตี๋ยวอันนี้นี่
โอ้ย โอ้ยนี่ไม่ฟังอีราคายรมเลยมีเท่าไหร่ใส่เข้าไปนี่ เห็ดฟางใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
สู้นี้ไม่ได้เนี่ยของแพงอยู่นี่
สองผู้ยิ่งใหญ่
ปล่อย
อยู่นี่เหรอ
ปล่อย
ขึ้นบนเรือแล้วอย่าไปขี้บนหลังคาน
เอาแล้วรถใหญ่มาจุดแล้ว
มาแล้วไม่งั้น
โอ้
ไม่งั้นเปลี่ยนแล้วอันใหญ่มาแล้วหนูถอยเลย
เอาใส่ลำใหญ่นี่เลย
อันใหญ่เลย
กำลังลาก อาก้าทำกำลังลากนั่นนะค่ะอันนั้นลากยากค่ะ อาก้าทำไอ้ ลากยากบ้านนั่นน่ะ
มันเหนียว โอ้ เอา โอ้ย <laughs> สองคนล่าไม่เคยมาเลยเว้ย
เชือก
เลย
ลากไปเลยเมน
ลากมันไม่ได้กวัก มันช้อน
เอาลงเขายังไม่เอาลง
เอาลากไปเลยลากไปเลย
เขาจะตักอันนี้เลย
เดี๋ยวพ่อแป๊บนึง
เดี๋ยวก็คว่ำลงขอไปโกยขึ้นมาก่อน
เขาวางแล้วก็ลากไป
กวาดขึ้นไป
ไปหมดนั่นแหละทั้งยวง
ช้าช้าช้า
เรือ โอ้ได้ทั้งยวงเลยเจ๋งเลย
โอ้โหเว้ยดีเว้ย โอ้ขึ้นทั้งยวงเลยเว้ย โอ้ ดีเว้ย
ยอดเลย
โอ้ขึ้นทั้งยวงเลย
เสด็จน้ำก่อน
เชือกตรงนั้นใช่ไหมคะ
น้ำมันไปด้วย
เนี่ยนะปลาติดไปเยอะแล้วนั่นน่ะ ติด
ปลาไหล
ปลาติดอยู่ใต้ รากใต้รากใต้สนุม มันมีแน่นอนเลยปลาติดนะ กำลังโกยใส่เรือ
ไม่ให้เหลือครั้งปีที่แล้วเนี่ยประมาทให้มันเหลือเลยลำบากปีนี้
โอ้ยพวกนี้เหลือหัวเดียวมันก็เดี๋ยวเดียวมันก็เต็มสระ
เนี่ยเอาเรือเก็บไว้ที่แพแล้วคอยตามพายดูมัน
เดี๋ยวคว่ำนั่นน่ะมันเต็มอย่างนั้นเดี๋ยวมันคว่ำเดี๋ยวเรือคว่ำนั่นน่ะ
หัวเดียวมันก็เต็มสระไปเดียวเดียวไอเนี่ยมัน
คว่ำนั้นเปียกทั้งคู่นั่นน่ะ
มันงอกวันละเท่าตัว ไอเนี่ยวันละเท่าตัวเท่าตัวเท่าตัว ไม่รู้จะไปผูกที่ไหนเนาะ ไม่รู้จะไปผูกที่ไหน
พวงนึงอีกพวงนึงเอาข้างหลังด้วยนะพวงนึง
โอ้ยมันเยอะแยะจริงๆเลย พืชนี่เนาะ
เลยหุย
นานไปก็ สนมได้เลย โอ้วิ่งจุดๆเลยเว้ย โอ้วิ่งจุดๆเลยเว้ย อ้าวเชือกร้อยทิ้งไปแล้วนั่นน่ะ ขึ้นไปมันก็ติดไปตาม มันจะไปดิ้นขวดเขาไม่ได้มันหนัก ขึ้นโบกมันยิ่งหนักใจเลย
จะไปนอนครับมีหลังมันมีเต็นท์นะมีเต็นท์นะมีเต็นท์ให้นอนนะหลังนอนนะ
เฮ้ยว่าจะเอาแต่นอนไป เดี๋ยวก็ไปนอนเดี๋ยวก็ไปนอนอยู่แน่ๆอยู่แล้ว8:40แล้ว
ไหวไหมไม่ไหวจะเรียกรถมา
สาธุสาธุ
หัว
ไม่เนาะไม่ คำว่าไม่เนี่ยเนาะ ภาษาอีสานรู้เลยไม่เนี่ยโอ้โห หมายคำว่าเฉียดไปเลยนะไม่
จะเดินหน้าแล้วจะถอยหลัง
ถอยหลังเลย
8:41 ครับ
8:41แล้ว
ได้จะกิโลแล้วถึงกิโลยัง
จับเลยวันนี้
2 โล
โอ้2 โล 3แล้วเหรอโอ้ยพอกิน
ถึง4 โลกว่าดิ
โอ้ยพอกินพอกิน
รุ่นใหม่เด็กใหม่
ใหม่ปีใหม่
<laughs> เอาฝึกเข้า รุ่นแล้วรุ่นเล่าอ่ะ
มีสาวกล้อง
มีแต่รุ่นแล้วรุ่นเล่า มียายกล้องแล้วก็มีสาวกล้องมีหนุ่มกล้อง
ต้องทำดุไหมคะมีทั้งลูกชายลูกสาวแต่ว่าวัยรุ่นก็
<laughs>
เขาไปเดินตรวจสถานที่ ก็เลยนะนั่นแหละหนูก็เลย พี่มอนมาหน้าแก เอาต้มยำให้กินไม่ได้ ไม่ค่อยมีเรื่องยากเลย แล้วแต่ท่านเอา
ออกได้หมดแล้วก็ไปออกได้
ขออภัยครับ
จะออกได้
เอาตามไป เรามีหน้าที่เดินมาดู
ท่านบอกม่อนลดน้ำหนักหน่อยค่ะ
บอกทุกครั้งเลย มะขามมันจะแล้วมันจะมี power supply อยู่ใต้ในตู้ข้างล่างสุดที่เปิดสวิตช์มัน ก็จะเปิด สวิตช์ชิ่ง
กินเข่าเว้ยมันก็เป็นศิลา
ท่านดิฉันมีความรู้สึกว่าเขาเป็นอามาเกิดเพราะแบบตั้งแต่เขาเกิดมาเขาไม่ได้คิดถึงน้องตุ้มอีกเลย มันเหมือนทดแทนความรู้สึก
เปิดละ
นั่น
เขาชอบถาม ผมไม่ชอบนะ ทอดกล้วยทอดมันอ่ะ ใช่เหรออาตุ้มชอบนะ
คืออะไร
ชาติใหม่ก็ลืมหมด
อาจจะเป็นผู้ชายครับไม่ชอบ
ติดมาแล้วล่ะ เพราะครูไปเดินขับมาบ้างครับ
โอ้ยเดินอยู่ในชายคานี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกฝนมันตกเว้ย
ห้องนั้นเดี๋ยวปรับปรุงใหม่เอาของยุอัญญาออกพอสมควรแล้ว ทำเชลฟ์ใส่
ปิดไฟเนี่ยเดินไม่ถูกเลยนี่ชนนั่นชนนี่ตะ พังหมดเลย